รู้ไหมวันนี้ที่มีข่าวภูเก็ต นักข่าวโทรหาผมเยอะมากผมไม่ได้รับเบอร์โทรศัพท์แปลกๆอย่าตกใจอาจจะไม่ใช่นักข่าวแล้วโทรมาใช้เบอร์แปลกก็ โดนไปด้วย เบอร์แปลกๆวันนี้ทั้งวันเพราะไอ้เจ้าโพสต์นั้นโพสต์เดียวที่ไปลงข่าวที่ภูเก็ต แต่ผมก็ไม่สัมภาษณ์อยู่แล้ว พี อาร์ ก็โทรมาหาผมจะยังไงดีพี่แบบคนถามนักข่าวติดต่อพี่พี่ก็ไม่รับก็ไม่รับโทรศัพท์ไงรู้แล้วเพราะถ้ารับไปเนี่ยสัมภาษณ์ไปก็สะเทือนอีกเข้าใจใช่ไหมแต่ผมมีสิทธิ์สัมภาษณ์นะเพราะคุณพาดพิงผม ถูกไหมฮะคุณเป็นใครชื่อนามสกุลนั้นนะผมไม่อยากเอ่ยคุณเป็นใครทำไมคุณต้องมาพาดพิงผมทำไมคุณจึงต้องมาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในเรื่องของผมกับรัฐบาลคุณเป็นเจ้าของตรงนั้นเหรอโฉนดเป็นของคุณเหรอผมไม่อยากจะพูดต่อผมจึงไม่อยากให้สัมภาษณ์ขออภัยเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนักข่าวด้วยที่วันนี้ตามผมเยอะ แล้วผมก็ดูสายกระพริบไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่กล้ารับเกลียดเสียประสาททำตัวเบาๆช่างมันเถอะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยุคนี้พึ่งใครไม่ได้โดยเฉพาะผู้นำของเรา พูดตรงๆเราอยู่ด้วยตัวเรา เราถูกใครกดดันก็ช่างมัน เราอย่าไปสนใจการกดดันของมนุษย์ประหลาด มิสแกรนด์ยังจัดที่ภูเก็ตเหมือนเดิม เพราะภูเก็ตเป็นของประเทศไทยไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง นะฮะเราทำในนามประเทศไทย เราไม่ได้ทำในนามจังหวัดใคร ก็เท่านั้นเอง ร่าเริงครับร่าเริง ขนาดถูกด่ายังร่าเริงเลยครับเพราะเราไม่ค่อยแบบช่างมันเถอะใครจะด่าก็ช่างเขา เพราะว่าเวลาเขาด่าเรา เราก็พิจารณานะ ว่าเราได้เป็นอย่างเขาพูดไหมแล้วเขาได้ทำอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมเขาพูดอย่างนี้ นะฮะ คนภูเก็ตยินดีตุ้ยขอบคุณมากนี่ไงน่ารัก ก็บอกแล้วไงคนภูเก็ตเขาไม่ได้แบบคิดเหมือนคุณทุกคน เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณทุกคนคือผมมีเรื่องหลายเรื่องที่จะพูดแต่ผมไม่อยากจะพูดพูดตรงๆพูดไปเดี๋ยวมันก็ไปกันใหญ่ ชอบออกความเห็นกันนัก ทั้งๆที่คุณเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เป็นสลิ่ม สร้างข่าวสร้างอะไรกันเหลือเกินขอบคุณนะครับ นายโมสมใจนึกยอดสามสามแปดหก สร้างข่าวเขียนข่าวกันเองอะไรกันนักกันหนา ทำไมคุณไม่มองภาพรวมกันเลยแล้วสิ่งที่ผมพูดอ่ะผมพูดอ่ะผมไม่ได้ว่าคุณ ผมว่าหน่วยงานของรัฐ ผมเคยไปว่าใครที่เป็นเอกชนไหม ผมชมซะด้วยซ้ำ อย่างเช่นโรงแรมเชอราตันผมก็ชม ผมพูดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอ่ะก็ไม่ได้มาพูดถึงหอการค้าจังหวัด เชิญแล้วก็ไม่ได้มาก็จริงๆอะก็เขาไม่มาก็เขาไปตีกอล์ฟก็เขาก็บอกผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมบอกให้คุณรู้เพราะบางคนมาถามว่าทำไมไม่เห็นมีผู้ใหญ่ของภูเก็ตมาเลย ก็ผมก็ต้องอธิบายทำไมเขาไม่มา ผมเชิญการท่องเที่ยวเขาก็ไม่มา แล้วถ้าเขาไม่มาเพราะเหตุผลเหล่านี้ผมบอกคุณไม่ได้เหรอในเมื่อเขาแจ้งผมมา ทำไมอ่ะเราก็พูดตามความจริงเมื่อไม่สนใจไม่ใส่ใจเลย งาน พี อาร์ ฟรีแท้ๆไม่สนใจไม่ใส่ใจเลย ถูกไหมฮะ แล้วที่ผมบ่นไปเรื่องค่าเช่ารถ เรื่องรถเงินสักเงินทุกอย่างผมออกหมดอยู่แล้วแต่ผมมั่นใจว่าคนมีรถเยอะแยะขอยืมใช้สักสองคันไม่ได้เลยเหรอครับ แต่เราก็ได้รับคำตอบมาจากผู้ใหญ่ ไม่ได้ คุณต้องเสียค่าเช่า อืม ถ้าพูดว่าเออให้ยืมแต่คุณต้องเสียค่าน้ำมัน ยังฟังเข้าใจนะว่าเออไม่มีน้ำมันจะเติมผมก็ให้ แต่คุณต้องเสียค่าเช่าหมายว่าคุณกำลังมาทำการค้า ในขณะที่ผมโปรโมทคุณแปลกเนาะอย่าถึงขนาดทำการค้าเลย พูดตรงๆไง แล้วพอพูดไปปั๊บ ก็เอาไลฟ์ที่ผมพูดอะไปนั่งตีความ ได้ข่าวว่ามีบางคนเอาไลฟ์ผมไปนั่งเปิดแล้วเรียกคนมานั่งฟัง นี่คือสาระเหรอ หรือสาระแหน่ ผมรู้จักคุณมาก็นานนะ ผมรู้สึกผมรู้จักคนผิด คนที่พูดไม่ได้มีหน้าที่เลย คนที่มีหน้าที่เขายังไม่พูดเลย แล้วผมพูดกับเขาเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะทุกคนต้องยอมรับ กรมควบคุมโรคติดต่อ ประจำจังหวัดภูเก็ตและนครศรีธรรมราชเป็นคนเรียกเก็บเงินค่าตรวจโควิดผมผมก็โวยวาย เพราะว่าเป็นเป็นหน่วยงานของรัฐถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนมาตรวจสมมุติโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตมาตรวจแล้วผมไปโวยวายเขามันก็ไม่ถูกเพราะเขาเป็นโรงพยาบาลเอกชน เขาทำมาหากิน ถ้าเขาไม่อยากโปรโมท เขาไม่อยากให้ฟรี เขาไม่อยากลงทุนลงแรงผมก็ไปตำหนิเขาไม่ได้แต่นี่ผมถามนิดนึงว่าเป็นองค์หน่วยงานของรัฐ ในจังหวัดนั้นๆคุณจะเดินมาตรวจ เหมือนกับพรีเซนเตอร์ที่มาจากทุกประเทศอ่ะ ให้หน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมคุณต้องทำการค้ากับผมอ่ะ ทำไมต้องคิด สี่พัน คุณจะบอกว่าถูกที่สุด ผมก็ไม่รู้ แต่แค่นี้เอง เวลาคุณตรวจคนอื่นที่ไปผู้ใหญ่คหบดีคนตามท่านรัฐมนตรีเขาจ่ายคุณจ่ายเหรอ นี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะคุณไม่ใช่เอกชน คุณเป็นรัฐบาลทำไมล่ะ อะไรที่มันไม่มีต้นทุนคุณก็อย่าคิดค่าบริการเลย ต้นทุนคุณคือการตรวจ คุณก็มีแพทย์ที่กินเงินเดือนอยู่แล้ว เพราะคุณไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเอกชนเข้าใจเป้า คุณก็มีแพทย์จังหวัดมีอะไรคุณก็มาตรวจตรวจแลบของคุณก็มี คุณก็ไปเข้าแลบปุ๊บปั๊บคนก็มีแค่หกสิบกว่าประเทศแค่เนี้ย แล้วมันก็ไม่ได้มาพร้อมกันมันมาตั้งสองวันทยอยมา แค่นี้เอง แล้วสิ่งที่คุณปฏิบัติกับผม ผมไม่สามารถอธิบายคุณได้ แล้วพอเวลาผมพูดความจริงก็รู้สึกไม่พอใจ อย่างเงี้ย สรุปสังคมบ้านเราคือ ต้องก้มหน้าก้มตา ห้ามปริปาก ห้ามบ่นห้ามว่า ต้องพูดว่าดีครับใช่ ดีครับนายใช่ครับท่านอย่างเงี้ยหรอ ทั้งที่มันไม่ใช่ไง มันไม่ดีไง แล้วไอ้แล้วที่ผมพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้แย้งกลับนะ แต่ไอ้คนที่แย้งว่าไม่ให้ไปที่นั่นไม่ให้ไปที่นี่ผมไม่ได้รู้จักเขาผมรู้ว่าเขาเป็นแม่ค้าพ่อค้าแค่คนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นลูกจ้างราชการใดๆทั้งสิ้น พอแล้วขี้เกียจคุยคนน้อยสามร้อยสิบหกคุยไปก็ไม่มีประโยชน์นะไว้คุยตอนคนห้าพันเดียว ตลก ขำ ใหญ่กันนัก ผมไม่ได้พูดถึงคุณเลย ผมไม่ได้พูดถึงพวก สอใส่เกือกเลยสักคำเดียวผมพูดเจาะจงบุคคล ซึ่งบุคคลเหล่านั้นไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์แต่คุณเป็นใครออกมาสัมภาษณ์ แล้วคุณเป็นใครได้ข่าวไปตะเรียกมานั่งฟังไลฟ์ผมเอามานั่งกรอเทปดู เสอะ เสอะ รัฐบาลเขาไม่ได้เป็น พรรคนี้เขาคงไม่ได้เป็นรัฐบาลจนคุณแก่ตายกันหรอกนะจำไว้ คนเรา มันต้องอารุ่มอร่วยกันบ้าง ถ้าไม่อารุ่มอร่วยกันเลยและยังไม่ให้พูดอีก ผมไม่ใช่นักโทษ เข้าใจปะ ผมอยู่ในระบอบที่ไม่ใช่นักโทษผมสามารถดีเฟนได้ ผมสามารถดีเฟนได้ ผมใช้ระบบฝรั่งในการดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ถึงแม้จะไม่ใช่ฝรั่งจ๋า เราสามารถ defend ได้ คุณก็ defend ได้ว่าคุณไม่มาเพราะอะไรผมก็ defend ได้ว่าอ๋อที่เขาไม่มาก็เพราะเหตุผลนี้ทำไมล่ะครับ คุณไม่มาเพราะเหตุผลนี้แต่ผมห้ามพูดนะว่าคุณไม่มาเพราะเหตุผลนี้คุณแปลกหรือเปล่า อายเหรอที่ไม่มาเพราะไปทำอย่างอื่นไม่ต้องอายอายทำไม ความจริงเนี่ย ถ้าคิดว่าอายครั้งหลังอย่าทำ ถูกไหมฮะ ซึ่งผมก็บอกกับรัฐบาลตรงๆอยู่แล้วจะมาโกรธผมก็ได้ตรวจโควิดไม่ว่าเป็นใครก็ควรจะตรวจฟรี ในประเทศไทย ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วถึงจะได้ตรวจ ถ้าคุณจะทำให้ดีแคลร์ว่าใครเป็นไม่เป็นทุกคนเดินเข้าไปตรวจต้องตรวจฟรีนี่คือพื้นฐานของ สาธารณสุขที่จะต้องมีต่อประชากร ในระบบประชาธิปไตยเสียภาษี แต่ประเทศเรามันไม่ใช่ไง ตรวจโควิดเราก็ต้องเสียเงินเองถูกไหมฮะ ผมจะขึ้นเครื่องไปภูเก็ตผมไปตรวจโควิดผมก็ต้องจ่ายเงินเอง สองพัน กว่าบาทพวกคุณช่วยผมไหมล่ะคุณก็ไม่ได้ช่วยผมก็ไม่ได้ว่า ผมเอาลูกน้องไปประชุมหลายๆคนกับท่านผู้ว่าต่างๆนานามากมายทำงานเต็มที่ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องจ่ายเงินคนละ สองพัน กว่าบาทไปตรวจโควิดล่วงหน้าสอง หนึ่งวัน ผมก็จ่ายตั๋วเครื่องบินผมก็จ่ายโรงแรมที่ไปประชุมผมก็จ่าย กินข้าวผมก็จ่าย เวลาไปประชุมกับคุณ ประชุมไม่ได้กี่คำคุณสะบัดก้นไปกันหมด แม้กระทั่งแฟ้มประชุมคุณยังทิ้งไว้บนหน้าโต๊ะผมเลย ที่ประชุม คุณไม่ใส่ใจอ่ะ คุณพูด สถานที่เรื่องเที่ยวยังผิด แล้วคุณไม่เคย follow up เลยในสิ่งที่เรากำลังจะทำคุณไม่เคยเลยคุณไม่เคยเลย ออกจากห้องประชุมไปทุกอย่างเหมือนผ่านหูผ่านตาผ่านไป เวลาไปตามงานต่ออึแอะอึแอะไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องจริงๆจนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครรู้เรื่องเลย ไม่มีใครรู้เรื่อง เราก็พยายามทำตามระบบทุกอย่าง ส่งจดหมายถึงคนที่รับผิดชอบในแต่ละส่วน ถ้าจะได้หรือไม่ได้คนรับผิดชอบในแต่ละส่วนชิ้นงานนั้นเขาก็จะบอกเรา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเราแต่ตลกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาปฏิเสธขำ จ้าใหญ่ ใหญ่กันเหลือเกิน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปหรอกแต่สงสารประเทศไทยไง เข้าใจปะ สงสารประเทศไทย เพราะประเทศไทยมัน the whole country you know สงสารคนที่ต้องมาทำงานที่นั่นน่ะ มันมาจากหลายภาค คนเกือบล้านเป็นคนมาจากภาคอื่นไม่ได้เป็นคนที่เกิดที่นั่นโตที่นั่น ที่ผมพูดถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์ว่าเห็นด้วย เป็นอิสระใครไม่เห็นด้วยพิมพ์ว่าไม่เห็นด้วยไหนพิมพ์ดิ ทำไมเราต้องอยู่กันด้วยความจอมปลอมผมไม่เข้าใจ แล้วคนพวกนี้เวลาเจอผม พูดอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เท่ากับสองไม่มีแล้วอะครับ โปรนั้นหมดไปละโปรสิบเดือนสิบ ที่ผมพูดใครเห็นด้วยพิมพ์ก็ไม่เห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยผมไม่โกรธนะ ซินเซียจริงใจ <coughs> ในนี้มีคนภูเก็ตไหมครับ ถ้าในนี้มีคนภูเก็ตกดหนึ่ง คือต้องเข้าใจโดยเบสิกก่อน ผมไม่ได้เป็นคนที่ต้องยอมคนโดยที่ไม่มีเหตุผล ใครเห็นด้วยกับที่ผมพูดพิมพ์มาเห็นด้วย มีไม่เห็นดีด้วยนะ ใครเห็นด้วยกับที่ผมพูดพิมพ์เห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูดพิมพ์ไม่เห็นด้วยจบผมไม่ได้ว่าอะไร ทุกคนมีความคิด <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ไงคุณสุภาวดีเป็นคนภูเก็ต เพราะฉะนั้นคุณต้อง คุณต้องรู้ สิทธิและหน้าที่ คุณต้องมองแต่บอกให้เขามองคงไม่มองนะ คุณต้องมองภาพใหญ่ แล้วคุณอย่าใจแคบ แล้วคุณอย่าเอาตรรกะการเมือง มาเป็นกฎ สำหรับการใช้ชีวิตในทุกเรื่อง และความปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์บนโลกใบนี้ นี่คือสาเหตุแห่งความพังพินาศ เพราะมีคนสันดานแบบนี้ น่าเห็นใจ น่าเห็นใจประเทศไทย อย่าไปพูดเยอะเลยเดี๋ยวเขาไปเอาเทปไปนั่งฟังกัน ผมไม่ได้พูดถึงคุณนะไม่ต้องไปฟังด้วย จะฟังก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะบอกไว้กันคุณคนไหนผมไม่ทราบ ไม่ทราบ แต่วันนี้ผมก็แจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ไปละที่เขาแนะนำให้ผมไปภูเก็ต ก็แล้วแต่ ใครแนะนำให้ผมไปก็รับผิดชอบด้วยแล้วกัน คนที่ทำงานดีก็ดีนะครับ สบคทำงานดีก็ดี อนุมัติเห็นด้วยในการไปจัดภูเก็ต ใหญ่โตอย่างพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เขาก็ยังเห็นด้วยทุกอย่างเขาก็แอปพรูฟกันหมด กระทรวงต่างประเทศไปถึงพบถึงท่านอธิบดีเขาก็แอปพรูฟทุกอย่าง เขาช่วยเหลือ นางงามทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เราต้องไปประสานขอความช่วยเหลือพิเศษเช่นสถานทูตในต่างประเทศสถานทูตไทยเนี่ย ไม่ค่อยสะดวก เราก็ต้องให้กระทรวงต่างประเทศช่วยประสาน บางประเทศไม่มีสถานทูตไทย เยอะแยะมากมายในโลกที่ไม่มีสถานทูตไทย ที่นางงามจะมาก็ต้องหาวิธีการส่งพาสปอร์ตไปประเทศไหนใกล้เคียง อ่ะเรื่อง ซี โอ อี การเข้าเมืองไทย จะต้องออกใบ ซี โอ อี ที่ไหนทำอะไรเขาก็ช่วยนะ นี่มันเป็นภูมิความรู้และหน้าที่ผมเคยไปบ่นกระทรวงต่างประเทศไหมคุณฟังสิ ผมไม่เคยบ่นเลย เขาไม่ได้เสียตังค์ในการช่วยแต่เขาเอาความรู้และหน้าที่มาช่วยผมชื่นชม แต่ผมลงไปที่นั่น ผมก็ติดต่อคนที่มีความรู้และหน้าที่ ความรู้มีหรือเปล่าผมรู้แต่มีหน้าที่แน่ๆแต่ที่ผมยังไม่พิสูจว่าเขามีความรู้หรือเปล่าเพราะเขายังไม่ เคยใช้ความรู้มาช่วยผม แต่สิ่งที่ผมได้คือความว่างเปล่า จริงๆ มันคือความว่างเปล่า และความเรื่องเยอะ และความท่าดีทีเหลว เวลา talk talkative เวลาประชุมสร้างวิมาน เวลาตามงาน อ้าวเงียบกิ๊บ ไม่มีอะไรเลย เวลาเชิญมางานเงียบกริบ อย่างเงี้ย แล้วคุณจะให้ผมนั่งอยู่เฉยๆเหรอ นั่งอยู่เฉยๆผมว่า หายใจทิ้งไปวันๆผมว่าผมเสียดายอ่ะ เสียดาย เฮ้ย ต้องรอให้เปลี่ยนรัฐบาล ต้องเปลี่ยนรัฐบาล เอาให้ตายเลยเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนรัฐบาล มันจะได้เลิกกินยามั่น เกิดเดือนมั่นปีมั่นกันสักที ผมเป็นคนแบบนี้ ผมไม่ได้หมายความว่าถ้าผม เป็นชอบประชาธิปไตยชอบแบบนี้แล้วผมจะเกลียดคนพวกนั้นให้หมดไม่ ผมยังพูดชื่อยศทหารอยู่บ่อยๆสำหรับคนที่ชื่นชมและยังทำงานอยู่ทั้งๆที่เขาเป็น คนใกล้ชิดของพลเอก คุณคุณประยุทธ์ มันไม่ได้เกี่ยวนี่ครับ เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลเกี่ยวฮะจัดงานต้องขออนุญาตนะ เกี่ยวมาก จะเข้าประเทศก็ต้องขอ โคตรเกี่ยวเลย ถูกบังคับให้เกี่ยวมันต้องเกี่ยวอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ โดยว่าช่วงโควิดยังไงก็ต้องเกี่ยว เกี่ยวมากขึ้นกว่าปกติ ช่วงไม่โควิดก็เกี่ยวเกี่ยวน้อยหน่อยแต่ช่วงนี้ต้องเกี่ยวมากขึ้น ซี โอ อี ก็ต้องออกโดยรัฐบาลให้กับ คนทุกคน ใช่ไหม มาถึงก็ต้องตรวจโดยกรมโรคติดต่อ วีซ่าก็ต้องออก เพราะว่าช่วงนี้บางประเทศก็ออกวีซ่าไม่ได้กดนู่นกดนี่มันก็ต้องคุยกัน แต่ตอนนี้ก็เปิดค่อนข้างจะโล่ง คือเราต้องอย่าไปมองแบบนั้นนะ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่มีความชอบธรรมไม่มีใครเขาให้ทำหรอกครับคุณ แต่เขาให้ทำแล้วบางคนก็ยังอุตริ ที่จะคิดเองเออเอง คือมันก็พูดยากอะเนาะ พูดยาก เพราะถ้าเราเอารสนิยม การเมืองมาแบ่งทุกอย่าง ก็คงลำบาก เราก็คงไม่ไปติดต่อรัฐมนตรีเราก็คงไม่ได้เชิญรัฐมนตรีท่องเที่ยวมางานแบบครั้งที่แล้วเพราะเราเอารสนิยมแบ่ง แต่ทำไมมาถึงผมก็ต้อนรับขับสู้ทุกคนก็ต้อนรับขับสู้ ก็ปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุด ให้เกียรติสูงสุด ทั้งที่รู้ว่าเออเขาเป็นอะไรแต่ก็ไม่เกี่ยวกันนี่หน้าที่ตรงนี้คืออะไรเราก็ต้องแยกให้เป็น ถูกไหมฮะ เราก็ต้องแยกให้เป็น ถ้าคุณคิดว่า คุณเป็นคุณครูคุณสอนเด็กคุณก็ไปสอนให้มันเรียบร้อย แต่พอ คุณอยู่กับเพื่อน คุณจะมานั่งสอนเพื่อนเหมือนลูกศิษย์มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่มันคนละวะมันเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างเวลา มันคนละเรื่อง มันไม่ได้เอาอย่างหนึ่งอย่างใดมาใช้กับทุกเรื่องโอ้ยพูดยาก ขอให้ทุกคนโอนเงินด้วยนะไปดีกว่าคิดถึงทุกคนนะครับอยากคุยต่อจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ทำความเข้าใจยากมากคุณภาวินี ยากมาก ยากจริงๆ นะฮะไม่รู้จะยังไง พูดยากมาก พูดให้ตายก็พูดไม่เข้าใจ ไปแล้วจะใช้ความอดทนและความเบา เบา ทำตัวเองให้เบา เดี๋ยวนี้นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงร้อยไม่ได้ไม่นับเลยดีกว่า เดินไปทางอื่นก่อน คิดว่ามันเรื่องเล็ก เดี๋ยวค่อยว่ากัน รู้ไหมวันนี้ที่มีข่าวภูเก็ต นักข่าวโทรหาผมเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้รับเบอร์โทรศัพท์แปลกๆอย่าตกใจอาจจะไม่ใช่นักข่าวแล้วโทรมาใช้เบอร์แปลกก็ โดนไปด้วย ขอบคุณคนเชียงใหม่ครับผมก็โดนไปด้วยคือผมจะไม่รับเบอร์โทรศัพท์เบอร์แปลกๆวันนี้ทั้งวันเพราะไอ้เจ้าโพสต์นั้นโพสต์เดียวที่ไปลงข่าวที่ภูเก็ต ทำให้ผมวุ่นวายอีกวันนี้ประชุม production ทั้งวัน ประชุมงานแล้วก็ประชุมกับ คนที่จะส่งออกสินค้าแบรนด์นางงาม แล้วก็ยังไปทำระบบ นู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียมขายบัตร หลายสิ่งหลายอย่างต้องทำ แต่ผมก็ไม่สัมภาษณ์อยู่แล้ว พี อาร์ ก็โทรมาหาผม ผมจะมีทีม พี อาร์ จะยังไงดีพี่แบบคนถามนักข่าวติดต่อพี่พี่ก็ไม่รับก็ไม่รับโทรศัพท์ไงรู้แล้วเพราะถ้ารับไปเนี่ยสัมภาษณ์ไปก็สะเทือนอีก เข้าใจใช่ไหม แต่ผมมีสิทธิ์สัมภาษณ์นะเพราะคุณพาดพิงผม ถูกไหมฮะคุณเป็นใครชื่อนามสกุลนั้นนะผมไม่อยากเอ่ยคุณเป็นใครทำไมคุณต้องมาพาดพิงผม ทำไมคุณถึงต้องมาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในเรื่องของผมกับ รัฐบาล คุณเป็นเจ้าของตรงนั้นเหรอโฉนดเป็นของคุณเหรอ ผมไม่อยากจะพูดต่อผมจึงไม่อยากให้สัมภาษณ์ ขออภัยเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนักข่าวด้วยที่วันนี้ตามผมเยอะ แล้วผมก็ดูสายกระพริบไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่กล้ารับ และมีหลายเบอร์ผมรู้นักข่าวแกฉลาดเวลาโทรเบอร์ที่ผมคุ้นหรือเบอร์ที่ผมแอบเมมแกก็จะไปเอาเบอร์อื่นมาโทรซึ่งจะเป็นเบอร์ใหม่ๆก็ซวยไปด้วยคือเบอร์ใหม่ๆอาจจะไม่ใช่นักข่าวก็ได้อาจจะเป็นคนที่อยากติดต่องานผมก็เลยไม่ได้รับไปด้วยถ้าไม่ได้เมมชื่อวันนี้คือไม่ได้รับ ขี้เกียจเสียประสาททำตัวเบาๆ ช่างมันเถอะ ช่างมัน ความสำเร็จของเราคือทำงานให้สำเร็จจบ ใครจะพอใจไม่พอใจคือเรื่องของเขาเราไม่สามารถบังคับได้ เราไม่สามารถจะบังคับได้ เขาเสพเขาชอบ แบบไหนก็เรื่องของเขา เฉยๆเขาไม่เคยให้เงินเราใช้จบ เราเติบโตมาไม่ได้เป็นเพราะเขาจบ หลับตาข้างหนึ่งค่ะไม่ได้คุณตายต้องหลับสองข้าง ต้องหลับสองข้าง ไปแล้วขอบคุณนะครับ อย่าลืมโอนเงินนะสวัสดีครับคุยกันเล่นเพลินเลยอยากคุยต่อเนาะสวัสดีครับ